สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อ้อม พิยดาแต่งงานสิบปีอยู่ชายคาเดียวกันต้องแยกห้องนอนกับสามีจัดเป็นนักแสดงควบตำแหน่งผู้จัดมากความสามารถอย่างอ้อม พิยดาที่วันนี้มาเล่าทุกประเด็นตั้งแต่เส้นทางความรักจากเพื่อนเปลี่ยนมาเป็นสามีโดยอ้อมเผยว่าจริงๆอ้อมแต่งงานมาสิบปีแล้วพี่เขาเป็นเพื่อนกันมารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็นเพื่อนกันเรื่อยๆจนมาคบกันหนึ่งปีแต่งงานก็ยาวมาไม่คิดว่าจะอยู่กับใครได้นานขนาดนี้และคงต้องอยู่ไปยาวๆเรื่องจีบเมื่อก่อนเวลาไปทริปดำน้ำด้วยกันเขาจะคอยซื้อขนมมาให้คอยดูแลแต่เรายังไม่ได้อะไรเขาไปเมืองนอกแล้วกลับมาบอกว่าดูละครของเราแล้วชอบเราเขาบอกเขาชอบเรามาอยู่แล้วเขามาคอยดูแลเราก็รู้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้แต่ตอนนั้นเรายังเป็นเพื่อนกันพอเกิดเหตุการณ์ไม่สบายของเราขึ้นเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูแลดีมากเหมือนเราสามารถฝากฝังชีวิตไว้ที่เขาได้สักพักหนึ่งก็ค่อยคบกันดูใจกันแล้วก็แต่งงานเราก็มีทะเลาะกันนะมันเป็นเรื่องปกติของทุกคู่แล้วแต่ว่าใครง้อใครจะเป็นเรื่องลูกทะเลาะกันบ่อยจุกจิกเล็กน้อยเรื่องหึงหวงไม่มีเพราะเขารู้ว่าเราไว้ใจได้เรื่องสามีพี่ว่าพี่กลัวเขามากกว่านะเกรงใจเพราะเขาเป็นคนนิ่งเป็นคนดีก็เลยเกรงใจพี่อาร์ตเขาไม่ตามใจเขาดุแต่เรื่องลูกพี่อาร์ตจะตามใจ spoil กันคนละเรื่องเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมเราจะเป็นคนดูมีให้เรียนเปียโนเพราะเกิดว่าเผื่อยังไงเขาเป็นครูสอนเปียโนได้ให้เรียนภาษาอังกฤษภาษาไทยด้วยแต่ลูกเราเรื่องแววเข้าวงการตอนนี้เขาไม่เอาเล่นละครแต่จะชอบตามนักแสดงชอบถือวอชอบเป็นเบื้องหลังให้เขาเข้าฉากคือไม่เอาเขาเองก็มีดื้อบ้างแต่เลี้ยงเขาให้รู้จักระเบียบจะอธิบายเหตุผลเขาก็จะรู้ว่าที่เราทำเพราะอะไรแต่เขาแสบแต่เรื่องไหนที่จำเป็นต้องบังคับก็บังคับเรื่องไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ปล่อยไปเราจะไม่เคยดุลูกจะพูดด้วยเหตุผลยกเว้นเรื่องไม่ตั้งใจเรียนแต่พ่อเขาจะดุเรื่องมารยาทบ้างเคยตีนะแล้วเราน้ำตาคลอทีหลังรู้สึกผิดจนตอนนี้แล้วก็ไม่ตีแล้วเลยแบบพูดคุยกันดีกว่าทำโทษอย่างอื่นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ